ขอบคุณครับ ครับลำดับต่อไปเป็นพิธีมอบ สาธารณประโยชน์ ลำดับแรกมอบโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสอง โคกทองเจริญผู้มอบ แม่วุ่นพงน้ำ มองทองหลาง ครับ ผู้รับมอบขอเรียนเชิญท่านประธานการศึกษา ผู้ใหญ่บุญช่วยโมกพิมายเชิญครับ
นั่งเต็มเลย
ครับต่อไปมอบชมรมอสมหมู่ที่สิบเจ็ดผู้มอบ คุณแม่เหวามองทองหลาง ผู้รับมอบประธานอสมหมู่ที่สิบเจ็ดเชิญครับ เอายายน้อยไปใส่ยายน้อย เอออสมก็ลุกขึ้นโหลดตัวครับ ผู้หนึ่งก็อยู่กับผู้หนึ่งแท่นเป็นเนาะครับ ขอบคุณครับ ต่อไปเป็นพิธีทอดผ้าบางสุกุล ที่อาสงฆ์จำนวนสามชุดด้วยกันนะครับ
สงสัยพัดลมมันเป่า พัดลมเป่าดัง
ครับชุดแรกขอเรียนเชิญสอบตสุริยาใจเอื้อผู้ช่วยมนคงดีผู้ช่วยจำเนียนแสนนามพ่อหลงเทียนไทยแม่แหนตุ้มพิมายแม่วุ่น มองทองหลางแม่เหวามองทองหลางแม่เนื่องชลอชนคุณสุกันดาบัมเบเกอร์คุณจำเรียงยืนยงคุณแม่ยิ้มคุณวิริยะสุขสิบเอ็ดท่านเชิญครับ
อืม เน็ตไม่ค่อย เน็ตไม่ค่อยแรง พัดลมแรง ไม่ได้ไปถ่ายไกลๆเนาะ อืม
ครับครับว่าตามนะครับ ครับพี่น้องเชิญครับผู้ใดกล้อง
ใช่
โอ้ยมีผ่านกล้องก็มู อืมมันต้องจังซี่
ไม่ครบแน่ ถวาย
ครับครบยังครับ อ่าครบอาว่าตามนะครับ นามรูปังอนิจจังนามรูปังทุกขังนามรูปังอนัตตาครับวางผ้าที่สายสิญจน์ครับ
จับไว้จับไว้
ครับ
จับไว้อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเอตังโกปัสสโมสุโข
ครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับชุดต่อไปขอเรียนเชิญแม่แก้วแม่ทองหลางพ่อเฉลียวแม่ทองหลางแม่รักประพลแม่โถสุดขำพ่อเฉลิมโมเม แม่หลุยพ่อผักแว่นแม่สุภาพแม่ทองหลางแม่เสน่ห์โมเม นายฉลวยหันพันเหาะ พ่อ เฉลียวแก้วทองเหล็กแม่อุ่นเกพิมาย
อ๋อ ใครใคร
สิบเอ็ดท่านเชิญครับ
ถือกล่องให้ถือกล่องให้นะ ไลฟ์สดเลย
อันว่าครบก็บอกไว้ไว้ที่ได้ประกาศให้คนอื่น เริ่มเกิดด้วย
มาถ่ายแล้วพี่น้อง เจ้าสิมาถ่าย
พัดไปอีกจับไปอีกจับไปอีกให้ของผาน่ะ คนหนึ่งคนหนึ่งของผาเลย
มาถ่ายพี่
เออนั่งให้ของผา
ครับ
บอกเฮ็ดนั่งบ่ทันนั่งนะ
คุณยายก็อยู่ตรงพระทุกรูปทุกรูปให้ครบนะครับจะได้มองง่ายๆครับ
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง จะจะว่าบ้างจะว่าจะว่า มามา
ครับ ครบแล้วครับ
ไม่เห็นเห็น
ครบแล้วครับ ครับว่าตามนะครับนามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตาครับวางที่สายสิญจน์ครับ
ว่างกวางโยมว่างกวาง
ว่างกับขวงทางเงาไปหาพระพุทธเจ้า
กวาง เออโยมพนมมือไว้เด้ออนิมนต์พิจารณาครับ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข ครับครับครับ
ขอบคุณครับ ชุดต่อไปขอเรียนเชิญคุณภูดิตพรหมน้ำคุณช้อยป่าพิมายแม่มนัสเก่งเพชรคุณประยูนพรหมน้ำ
เองเอง เอง
เดี๋ยวไปถ่ายตรงนั้นเนาะ
คุณประสิทธิ์พรหมน้ำคุณรุ่งอรุณพรหมน้ำแม่ลำดวนเกตพิมายแม่ปีดาพรมนทาแม่มวลโมกพิมายพ่อชูศักดิ์แวงลงทองคุณทุมากรปาสารักษ์
เห็นปะ
สิบเอ็ดท่านเชิญครับอ้าวเชิญเราไปโลด
มาแล้ว มาหาแล้วเหลืออีกหกคนมาอีกหกคน หก หกเจ็ดแปดเก้า เหลืออีกเหลืออีกสองเข้ามาอีกสอง มาอีกสอง มาอีกสองสอง
มืดเนาะ มืดเนาะ
จะเป้าเข้ามา
ขาดสองครับ
มืดต้องไปถ่ายทางนี้
วันนี้เดี๋ยวนิมนต์คุณบุญมากอยู่
มา
พอนะ
ถือไว้ถือไว้ก่อน
อ่ะ มืด
มาแล้วแล้ว
ครบยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมครับอ่านมาถามนะครับ นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตาครับวางที่สายสิญจน์ครับทางผ้านะ
ยาววางยาวเลยวางยาว โยมพนมไว้เลย พนมไว้อนุมนต์พิจารณาครับ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังโฆปัสสโมสุโข ครับครับครับ สามเกี่ยวสามร้อยมีสามชุด หยุดเลย เลยมีสามชุดโลกขึ้นให้ขึ้น
ขอบคุณครับ
มืดตรงตรงไปอยู่ตรงโน้นหน้าต่างเนาะตรงนี้มันมองไปมืด ต้องเป็น มีอยู่ที่ที่คาน <laughs> คานเรือออกเนาะ นิ นิสาชาแนลสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณสวนป่าค่ะ ขอบคุณนะคะ มางานขาวดำค่ะ หลานชายเสียชีวิตอายุสามสามสิบเจ็ดปีค่ะ
ครับลำดับต่อไปขอนำเรียนประวัติของนายสุขไพบูลย์พรหมน้ำพอสังเขปนะครับ
หลานชาย
นายสุขไพบูลย์พรหมน้ำเกิดเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
มันมันใส่แล้วมันอันนี้ไม่ได้
ที่บ้านอุดมสุขหมู่ที่สิบเจ็ด
มันโดนพัดลมเองต้องเองต้องเอานี่ปิด
ตำบลท่าลาดอำเภอชุมพวง
พอจะใส่ขาแล้วมันใส่ไม่ได้ปิดอันนี้
จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรของพ่อสุรทินแม่วุ่นพรหมน้ำ มีพี่น้องร่วมสายโลหิตจำนวนห้าคนดังนี้ หนึ่ง คุณสุกันสุการดาบัมเบเกอร์ สอง คุณประยูนพรหมน้ำ
ประกาศนั่นน่ะดีกันเนาะ
สาม คุณรุ่งอรุณพรหมน้ำ สี่ คุณสุขไพบูลย์นายสุขไพบูลย์พรหมน้ำผู้วายชน ห้า นายประสิทธิ์พรหมน้ำ นายสุขไพบูลย์พรหมน้ำ เมื่อมีอายุครบเรียนจึงได้เข้าเรียนที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบสอง โคกตองเจริญ จนจบชั้นป หก หลังจากนั้น ได้ไปประกอบสัมมาชีพที่กรุงเทพมหานครเพื่อช่วยเหลือครอบครัว หารายได้จุนเจือครอบครัวมิได้ขาดต่อมาได้สมรสกับนสจำเรียง สกุลเดิมยืนยง มีบุตรชายหนึ่งคนได้แก่เด็กชายปกรณ์เกียรติ
ไม่เห็นยายยายคนนั้นแก
พรหมน้ำ
ยายคนนั้นบัง
ประวัติการเจ็บป่วย นายสุขไพบูลย์พรหมน้ำ ป่วยด้วย โรคความดันโลหิตสูง ได้ไปพบแพทย์ตามนัดตลอดมา แต่พอเมื่อ ได้ไปพบแพทย์ครั้งต่อมา คุณหมอตรวจอาการและวัดความดันโลหิตจึงได้พบว่าการทำงานของไตบกพร่อง จึงได้ไปฟอกไตจนอาการดีขึ้น ต่อมา เมื่อไปพบแพทย์อีกหนึ่งครั้ง คุณหมอรายงานว่ามีอาการทางตับอักเสบ คุณหมอทำการรักษาอย่างสุดความสามารถ แต่ก็ไม่อาจช่วยชีวิตไว้ได้ ได้สิ้นใจด้วยอาการสงบในเวลาต่อมาเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาตีหนึ่ง ยังความเศร้าโศกเสียใจมาสู่ครอบครัว
พัดลมแรงแรง พัดลมแรงแรง
คุณพ่อคุณแม่และญาติญาติเป็นอย่างยิ่ง
พัดลมแรง พัดโทรศัพท์
สิริอายุ สามสิบเจ็ดปี
เดี๋ยวแป๊บนึง สัก
แด่ดวงวิญญาณของ
ขึ้นสักสิบห้านาที
นายสุขไพบูลย์พรหมน้ำ
สิบห้านาที
หากแม้สถิตอยู่ณที่วิมานใดก็ตาม ขอจงโปรดรับรู้ด้วยญาณวิถีเถิดว่า ขณะนี้ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่ท่านรักและรักท่านได้มาร่วมประกอบพิธีฌาปนกิจศพของท่านในบัดนี้อย่างพร้อมเพรียง การประกอบพิธีมาตั้งแต่เริ่มต้นจนบัดนี้ ทุกท่านได้ตั้งใจบำเพ็ญกุศล เพื่ออุทิศให้กับดวงวิญญาณของท่านด้วยใจบริสุทธิ์และอาลัยรักเป็นอย่างยิ่ง กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง อโหสิกัมมัง อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดี ที่ผู้วายชนได้เคยล่วงเกินกันมาเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งที่เจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามขอจงโปรดอโหสิกรรม กุศลกรรมใดที่เป็นกรรมดี ที่ผู้วายชนได้เคยกระทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอจงมารวมเป็นพลวปัจจัย เป็นกุศล ดลวิญญาณ ดลบันดาลให้ดวงวิญญาณ ของท่านไปสู่สุคติภพ ประสบสุขอริสัยในสัมปรายภพด้วยเถิด เพื่อเป็นเกียรติไว้อาลัย และระลึกถึงคุณงามความดีของ นายสุขไพบูลย์พรหมน้ำ ขอเรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติได้ตั้งใจอธิษฐาน อุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณของผู้วายชนด้วยการยืนสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาที เชิญครับ ขอบคุณครับ ลำดับสุดท้ายขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนายบุญช่วยโมกพิมายผู้ใหญ่บ้านอุดมสุขหมู่ที่สิบเจ็ดให้เกียรติทอดผ้ามหาบังสุกุล และประชุมเพลิงรอง กราบนิมนต์พระอธิการสุพัฒน์ ฐานะพุทโธประธานสงฆ์ พิจารณาผ้ามหาบังสุกุลกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับการประกอบพิธีชาปนกิจศพ ของคุณไพบูลย์พรหมน้ำในวันนี้ กราบนิมนต์พระคุณเจ้า วางดอกไม้จันทร์
เอ็งเอ็งไปนั่นนะ เออ คนเผาไม่ได้ไปก็ไปกันนี่เออ เออคนไหนที่ว่านั่นเอ็งก็ไปละ
หลังจากพระคุณเจ้าวางเสร็จแล้วก็ขอได้เชิญท่านผู้มีเกียรติ วางดอกไม้จันทร์เป็นลำดับต่อไป สำหรับท่านที่ไม่สะดวกที่จะไปยังฌาปนสถานบ้านโคกตองนะครับก็ขอให้วางที่นี่ได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผัดไทยขอบคุณนะคะ อะไร ของฉันด้วย
การประกอบพิธีฌาปนกิจศพของนายไพบูลย์พรหมน้ำในวันนี้ ได้สำเร็จลุล่วงด้วยความเรียบร้อย เจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลศพในวันนี้นะครับผม ขออ้างอิงเอาคุณพระรัตนตรัยจงคุ้มครองทุกท่านที่มาร่วมงาน
ขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ
คุณพระพุทธจงช่วยค้ำ คุณพระธรรมจงช่วยส่ง
ทุกดวงตานะคะสวัสดีค่ะ
คุณพระสงฆ์จงช่วยหนุน ให้ทุกท่านกลับภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัยทุกท่าน สำหรับกระผมขอยุติเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ
คุณธนพรไลฟ์สไตล์สวัสดีค่ะ
อ่าคนในที่ว่างดอกไม้จันทน์
เอ็งไปนน เอ็งไปนน
เลื่อนพ่อเด้อ ต่อไปอยากไปวัด ที่
เออ
ว่างกันที่
โอเค เขาก็วัดวัดเก่าวัดเก่าอืม
มึงก็ใส่ถุงอยู่นะ
เออขึ้นรถปิกอัพไปแล้วก็ค่อยกลับมาเอามอไซค์
เออแม่นอยู่
เดี๋ยวแม่แก้วขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะคะ แต่ก็จะถ่ายบริเวณวัดให้ดูค่ะ เออไปเอาหมวกก่อน ขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะคะสวัสดีค่ะ